หาหาที่หาที่ร้าน
ยินดีกับชัยชนะของสุริยันต์เล็กด้วยครับ
ครับผมครับ
โอ้โห เด็ดขาดจริง ๆ นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไฟต์นี้นี่เป็นไฟต์ที่ระทึกใจอีกไฟต์หนึ่งของสุริยันต์เล็กก็ว่าได้นะครับ
ครับผม
ก่อนหน้าที่จะถึงไฟต์นี้การฟิตซ้อมของเราเป็นไง
ผมการฟิตซ้อมผมก็ซ้อมมาตั้งแต่ต่อยเสร็จแล้วก็พักนิดหน่อยแล้วก็ไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาช่วยซ้อมกองใจครับผมก็เลยซ้อมต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยครับผมครับผม
ประมาณได้สองเดือนได้ไหม
ก็ได้ได้ครับสองเดือนกว่าได้สองเดือนได้
ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
กับคู่ชกคนนี้แรมบ๊อง ซึ่งต้องบอกว่านะครับว่าแรมบ๊องเนี่ยเจ็ดไฟต์ของเขานี่ในระยะหลังนี่เขาชนะรวดเลย
ใช่ครับผม
หนักใจไหม
ก็หนักใจครับผมเพราะว่าการต่อยในการวันเขาชนะเยอะขนาดนี้ก็มีความกังวลอยู่ครับผมก็ว่า ก็ต้องสู้ครับผมเพราะว่าใครมาที่นี่ก็ไม่ใช่มาง่ายๆครับผมก็ต้องต้องซ้อมเต็มที่ทุกคนอยู่แล้วครับผมครับ
ได้มีการดูดูคลิปการชกเก่าๆของเขานี่มาตลอดไหมฮะ
ก็ก็ดูครับทางเทรนเนอร์จะเป็นคนดูแล้วก็มาติวในการทวนเชิงเล่นซ้อมครับผมครับผม
นะเทรนเนอร์ที่ดูแลอยู่นี่ก็คือโมโมเสส
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะฮะโมเสสเขาว่าไงบ้าง
ครับผมก็ดูจังหวะคู่ต่อสู้ครับผมเวลาเขามีการออกหมัดเขาก็มีจุดว่างจุดอะไรก็หลบหลีกเอาครับผมครับผมก็ train ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนั้นนะฮะ
ครับผม
พอเจอกับสถานการณ์จริงเก้งมายกแรก ของสังเกตสังเกตดูเนี่ยทางด้านของสุริยะเล็กนี่เดิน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 กดดันเขาเลย
ครับผมใช่ครับ ก็พยายามพยายามนะเพราะว่าตัวเองก็เป็นมวยสไตล์มวยสองคนมันสไตล์คล้ายๆกันครับผมก็ต่างก็ต้อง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 ชิงกันเดินอยู่แล้วครับผมครับ
อ่าฮะแต่จังหวะของเขาอ่ะ จังหวะเขาดูเหมือนว่าความว่องไวอะไรต่าง ๆ นี่เขาไวมากนะ
ใช่ใช่ครับเขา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 มีความไวครับผมครับ
นะ ก็ช่วงแรกช่วงยกแรกนี่ยังดูว่ายังยังไล่ไม่ค่อยจนเท่าไหร่
ใช่ครับผมยกแรกยังยังไล่ไม่ค่อยจนครับผม
นะฮะยกสองทำไง
ก็ต้องพยายามเดินเข้าให้ติดครับผมเพื่อที่จะออกหมัดของอาวุธของเราที่ถนัดให้เข้าเป้าครับผมก็พยายามเข้าบีบีครับผมเข้าไปไกล
เริ่มทำได้
ครับผมใช่ครับผมเริ่มได้จ้า
นะฮะ
พอพอกัน
หลังจากเริ่มทำได้เนี่ยความมั่นใจตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็มั่นใจครับเพราะว่ามันเป็นมวยรูปร่างใกล้ๆเคียงกันเพราะว่าอาวุธมวยก็ทันกันผมคิดว่าน่าจะกดลงก็จริง ๆ ครับผมก็สามารถมีโอกาสปิดเกมได้ครับผม
หมัดปิดเกมของของเสือเล็กเนี่ย ขวา
ครับผมหมัดขวาครับผม
เปรี้ยงไปลูกนั้น แล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับผมกลัวกลัวคู่ชกเหมือนสลาล้มกลัวยังไม่กลัวไม่แน่ใจครับผมเพราะว่ายังไม่ลง
โอ้โห
ก็เลยย้ำอีกทีครับผม
โอ้โห
ก็
เอาไปอีกทีหนึ่ง
ก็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 ไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ครับแต่มันก็ลูกติดพันเพราะว่ายังไม่กลัวกลัวกลัวตัวเขาไม่ไม่ลงเลยครับ ก็เลย ช่วงจังหวะนั้นก็เลยตามตามครับผมตามเกมครับ
อ่าฮะ หมัดหมัดแรกนี่น่าจะหนักกว่า
ใช่ครับผม
นะกดเป้เข้าไปหมัดที่สองนี่เพื่อความชัวร์
ครับผม
ก็เรียบร้อยไป
ครับผม
โอ้โหเขานี่หลับคาเชือกเลย
ครับผม
นะเห็นแบบนั้นแล้วคิดว่าคงคงไม่ต้องซ้ำหมัดที่สามแล้วมั้ง
ครับผมครับ
นะฮะโอ้นะก็ชนะน็อกเขาได้พร้อมอีกสามแสนห้า
ครับผมครับ
คงเป็นสามแสนห้าครั้งที่เท่าไหร่ของวันเนี่ย
ครั้งที่เก้าครับผม
โอ้โห
ครับผม
สามแสนห้านี่ได้มาครั้งนี้ครั้งที่เก้า
ครับผม
โอ้โห
ตั้งเป้าสักกี่ครั้ง
ผมตั้งเป้าว่าจะพยายามเก็บเอาทุกครั้งดีกว่าครับผมครับผม
นะได้ได้ได้เอาเงินที่ที่ได้มาเนี่ยไปทำอะไรบ้างเธอเลย
ก็ก็เก็บส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ให้ลูกนี่แหละครับผมก็ส่วนหนึ่งก็ใช้ในครอบภายในครอบครัวครับผมครับ
อ่า
เห็นว่าไปดาวน์รถตู้ใช่ไหม
ครับใช่ครับผมใช่ครับก็ผ่อนผ่อนรถตู้อยู่ครับผม
ตอนนี้ ครับ
ครับ
มีกี่คันครับ
สองอันครับผม ครับ
อืมครับผม พูดถึงในในไฟต์นี้สักนิดหนึ่งก็คือว่าจุดบกพร่องของของเราที่ต้องกลับไปแก้ไขอีก ต้องแก้อะไรอีก
ก็ จุดบกพร่องตัวเองน่าจะเรื่องการวางมวยตัวเองยังยังหลวมหลวมอยู่ครับ เพราะว่าก็ยังมีมีจุดบอดที่คู่ต่อสู้สามารถออกแลกลองตัวเองได้ครับผม ก็กับความเร็วตัวเองครับยังตามคู่ชกยังไม่คัดทันเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวเองช้าครับผม
ก็ต้องไปเร่ง speed สูงเองเตะขาให้ดีขึ้น
ใช่ครับผม
นะครับสิบคะแนนเต็มวันนี้นี่ให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
ก็เอาให้ตัวเองดีใจไว้ก่อนครับสิบไปเลยครับผม
เต็มสิบ
ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลย
ครับ
พูดถึงเป้าหมายใหญ่ สัญญาใหญ่ว่าไง
ครับผมผมก็จะพยายามทำตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเข้าไปยืนในจุดจุดนั้นเหมือนทุกคนที่เข้าไปครับผมผมจะพยายามทำเกมการชกแต่ละครั้งให้ดีที่สุดครับผมเพื่อที่เข้าไปให้ได้ครับผมครับ
น้ำหนักถ้าต่อยร้อยสามสิบห้าปอนด์นี่ถือว่าเสียเปรียบไหม
ก็น่าจะไม่เท่าไหร่ครับผมเพราะว่าน้อยกว่านี้ก็ก็ก็ไม่ได้ครับผมครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม
แต่ตอนนี้คือที่ดีที่สุดคือร้อยสามสิบสอง
ครับก็ในฟลายเวทนี่แหละครับผมใกล้ๆฟลายเวทนี่แหละครับผม
อืมครับผมครับ
มีมองมองไปถึงคู่แข่งคนเก่าไหมครับที่เคยที่เคยที่เราเคยแพ้ที่ญี่ปุ่นครับ
ผมถ้าเน้นยังถ้าถ้าถ้าอยากให้คนเก่า ผมอยากเปลี่ยนเป็นมวยไทยอยากอยากให้มาเป็นมวยไทยอ่ะเพราะว่าคิกบ็อกซิ่งก็ยังตามยังไม่ทันเท่าไหร่แต่แต่แต่ก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะพอสมควรครับผมกับคิกบ็อกซิ่งมาครับผมเพราะว่าตัวเองก็ยังช้ายังช้าอยู่ครับผม ก็ปรับยังปรับจุดนี้ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผมครับผม
มากา
ครับผม
ไหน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 พี่บอกว่าแนะนำหน่อยนี่ใครคนเนี้ย
อ่า
ครับผมนี้ก็ลูกสาวครับผม น้องทับทิมครับผม
ชื่อ
โอเค
อืม
ทับทิมครับ
อายุเท่าไหร่ละ
อายุจะสี่ขวบเดือนหน้านี่แหละครับผม
นี่ละมีกี่
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
น้องทับทิมครับผม
มีมีมีกี่คน
คนเดียวครับผม
อะไรแล้วมีเมียกี่คน
คนเดียวครับ
ทัพทีมชอบต่อยมวยไหมคะ
นะครับ
ต่อยมาไหมครับ
ชอบ
ครับทัพทีมมีคุณแม่กี่คนคิดคิด
วัน
โอเค
ครับทีมครับทีม
นับอยู่นับอยู่
นับนับอยู่นับ
นับอยู่ครับนับอยู่
ครับทีม คุณพ่อเป็นไงบ้างวันนี้ไหนพูดพูดให้ฟังหน่อย
อ่า
พ่อเก่งไหม
พ่อเก่งไหม
เออต่อยดีไหม
พ่อเก่งไหมครับถ้าพ่อเก่งไหมบอกกันเลย
ครับทีมบอกไม่ได้ดู
พ่อเก่งไหมบอกกัน
โอเค
ซึมเลย
เลย
อ่า อ่ะสุดท้าย
เอาท้ายนี้ฮะ ให้สุเล็กได้ได้พูดถึง FC แฟนคลับที่ตามรุ่นตามเชียร์เราหน่อยฮะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาเชียร์ครับที่ดูครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมในแต่ละครั้งครับผมผมก็เก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับผม
โอเค ขอให้โชคดีครับ
โอเค
ครับผมครับ
อ่าแล้วแม่ของทัพทิมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านนอกครับ.